อุ๊ย เดี๋ยวนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเหรอ ว้าย ว้าย ผู้ใหญ่คนลุก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา นี่วันก่อนเชียร์เจอน้องเบสอะค่ะ น้องเบสยังยังบอกว่าจะชวนไปขายแบบเหมือนไปเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่เลย
เรียกได้ว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ยังคงถูกพูดถึงในฐานะสายเปย์ตัวจริงค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายๆคนได้เห็นกันชัดๆก็คือ เมื่อหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เข้าไปดูไลฟ์สดของนักแสดงสาวอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรค่ะ และได้ส่งของขวัญในไลฟ์ให้แบบจัดเต็มเลย งานนี้ทำเอาสาวเชียร์นะคะ ถึงกับตกใจแล้วก็ตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวถึงกับพูดกลางไลฟ์ว่าขนลุกเลยทีเดียวหลังเห็นชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเข้ามาดูในไลฟ์ด้วย พร้อมกับเปย์สติกเกอร์เปย์ของขวัญส่งมาให้แบบไม่เบาเลยค่ะคุณผู้ชม ระหว่างที่อยู่ในไลฟ์นะคะ สาวเชียร์ก็ยังเล่าเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งได้เจอกับสาวเบสคำสิงห์แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันว่าวันหลังเนี่ยก็อยากจะชวนกันมาขายของมาไลฟ์ร่วมกัน และยังมีการพูดถึงหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านสาวเชียร์นะคะ ก็ยังบอกอีกว่าหากมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะไลฟ์ด้วยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ พร้อมกับพูดถึงกระแสของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมากจริงๆ นอกจากนี้นะคะ สาวเชียร์ก็ยังย้อนเล่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ให้แฟนๆฟังว่าก่อนหน้านี้ทางช่อง Polyplus ซึ่งก็ได้เคยมีการจัดไลฟ์นะคะ บรรยากาศการแข่งขันก็ประมาณว่าใครได้สติกเกอร์หรือของขวัญในไลฟ์มากที่สุด ซึ่งในครั้งนั้นนะคะ สาวเบสคำสิงห์ก็เป็นฝ่ายที่ได้สติกเกอร์มากที่สุด และทำสถิติชนะไปค่ะ โดยสาวเชียร์นะคะ ก็ได้พูดว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เบสคำสิงห์ได้ชนะในครั้งนั้น ก็เพราะว่ามีหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ เข้าไปช่วยเปย์ของขวัญให้จนยอดขึ้นนำและคว้าชัยชนะไปในที่สุดค่ะคุณผู้ชม แฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะประมาณว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงนึกว่าผู้ใหญ่บ้านเอง หลายๆเมนต์นะคะ ก็เข้ามาแซวประมาณว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และสาวเชียร์เนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆกัน คอมเมนต์นี้นะคะ ก็ได้บอกว่าเหมือนกันแต่งหน้าทำผมทรงนี้ คู่แฝดกันหรือเปล่าคะ ใครรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉันก็รักหมด แล้วก็มีคอมเมนต์ต่ออีกนะคะว่าทำไมเชียร์หน้าเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังเลย หน้าเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลย ตอนแรกคิดว่าบิ๊กพร้อมบอกอีกนะคะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาน่ารักจริง แล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะบอกว่าบิ๊กสุดๆค่ะ เชียร์หล่อมาก งามแท้ๆค่ะ น่ารักค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่แฟนๆได้เห็นชัดเจนว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังคงเป็นสายซัพพอร์ตสายเปย์ที่ไม่ว่าจะเข้าไปดูไลฟ์ของใคร ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเจ้าของไลฟ์ได้เสมอค่ะคุณผู้ชม
อุ๊ย เดี๋ยวนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเหรอ ว้าย ว้าย ผู้ใหญ่คนลุก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา นี่วันก่อนเชียร์เจอน้องเบสอะค่ะน้องเบสยังยังบอกว่าจะชวนไปขายแบบเหมือนไปเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะขอไปไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะอุ้ยตายแล้วผ่านมาเจอกันได้ยังไงเนี่ย น่ารักมาก อุ้ยตายขนลุก เฮ้ยเดี๋ยวนะติ๊กเกอร์ให้ติ๊กเกอร์อย่างนี้เหรอ อุ้ยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ นี่แบบแฟนคลับเยอะมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แฟนคลับเยอะมาก จริง
แล้วแล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านอะไร
ผู้ใหญ่บ้านฟินเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินเลยเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินเลยได้เลยจ้าเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปหานะ วันนั้นไปถ่ายรายการกับน้องเบสน้องเบสบอกว่าชวนพี่ๆทุกคน ตอนนั้นมีอุ๊ยมีพี่ก้านตองเดี๋ยวนะ พี่ก้านตองทุ่งทองแล้วมีใครอีกอะมีพี่ออฟดอกฟ้ามีหลายคนมาก มีหลายคนมากแล้วน้องเบสบอกว่ามาเลยพี่ๆมาไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ย ตายละ ฟินเลย ขอบคุณนะคะ ตายแล้วแวะมาเปย์ติ๊กเกอร์ด้วย แล้ววันนั้นนะ ช่องโพลีพลัสเนี่ยเขาจะมีไลฟ์ใช่ไหม แล้วเขาก็เหมือนทำยอดอะทำยอดแบบ feel แบบใครใครทำสถิติแล้วกันทำสถิติแบบใครจะได้แบบสติกเกอร์แบบเยอะมากแบบกว่ากันเนี้ย แล้วน้องเบสชนะไปเลย เพราะว่าน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาแบบช่วยเปย์ติ๊กเกอร์ให้ แบบทำสถิติชนะไปเลย thank you นะคะ น้องบิ๊กขอบคุณอีกครั้งนะคะ โอ้ยตายละ ดูสิ ส่งสติกเกอร์ยิ่งใหญ่ให้